แป๊บๆจะต้องเตรียมลาคุณผู้ฟังอีกแล้วนะคะสำหรับบางคนก็ส่งข้อความมาลาเอาไว้ก่อนเพราะว่าจะเดินทางไปต่างประเทศบางคนก็จะไปญี่ปุ่นเขาบอกว่าญี่ปุ่นนี่ก็จะเป็นอีกจังหวัดของประเทศไทยแล้วเออคนไทยไปเยอะก็เที่ยวก็ดูแลตัวเองให้เยอะๆค่ะคุณผู้ฟังไปก็ไปแล้วก็ไปให้สนุกให้เต็มที่สูดหายใจให้ลึกๆสบายๆเที่ยวเผื่อกันด้วยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามข่าวของคุณแตงโมล่าสุดนะคะเราคงจะได้ทราบกันแล้วว่า ปอและโรเบิร์ต กลับคำรับสารภาพในคดีแตงโมนะคะเพราะฉะนั้น แอนก็เลยกลายเป็นจำเลยที่หนึ่งขึ้นมานะคะเหตุการณ์นี้เขาก็บอกเซอร์ไพรส์ทั้งสองฝ่าย แม่ของแตงโมก็บอกว่าเซอร์ไพรส์ที่ปอกับโรเบิร์ตสารภาพในขณะที่ฝั่งคุณแซนก็จะบอกว่าก็เซอร์ไพรส์ที่รับรับสารภาพเพราะฉะนั้นในอนาคตข้างหน้า ก็จะสู้คดีกันอย่างไม่ต้องเกรงใจกันอันนั้นก็เรื่องนึงส่วนอีกเรื่องนึงค่ะคุณผู้ฟังเป็นเรื่องของ TikTok เขาบอกว่า TikTok เนี่ยเตรียมจะจำกัดเวลาหน้าจอสำหรับผู้ที่ใช้งานที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปี เล่นได้ไม่เกินหกสิบนาทีต่อวันนั่นแปลว่า แม็กซิมัมให้หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ถ้าเกินเวลาเขาจะถูกขอให้ใส่รหัสเพื่อรับชมต่อหากใช้งานเกินหนึ่งร้อยนาทีจะแจ้งให้กำหนดขีดจำกัดใหม่อะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นก็คือจะให้ดูติดต่อกันได้นานแบบนานๆเนี่ยยากขึ้น อ้อมก็ไม่แน่ใจว่า ใดๆเหล่านี้ถ้ามันมีหลาย account อ่ะมันได้หรือเปล่า และหรือ account ละหนึ่งเครื่องเท่านั้นคือถ้าหนึ่งเครื่องได้หลาย account เดี๋ยวก็เข้าไปได้อีกหรือเปล่าอันนี้อ้อมไม่รู้อ้อมอ้อมไม่รู้เลยแต่ถ้ามีแบบว่าเครื่องหนึ่งได้แค่ account เดียวเท่านั้น เราจะต้องซื้อโทรศัพท์กันใหม่หรือเปล่า และโดยและเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดอ่ะ โอ้ตอนนี้ฉันอยากได้โทรศัพท์มือถือใหม่เครื่องหนึ่งฉันคิดมาเป็นเดือนแล้วนะเนี่ยและเห็นน้องอิงโฆษณาแล้วก็อยากได้รุ่นที่น้องอิงโฆษณาด้วย จะต้องคิดเยอะมากเลย ทำไมต้องคิดเยอะขนาดนี้เนี่ยคุณฟังอ่ะฟังเพลงปลอบใจตัวเองไปก่อนไปคิดก่อนนะจะซื้อโทรศัพท์สวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ